สวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดี กันทุกๆคนนะครับผมขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เข้าสู่วันที่ 8 แล้วครับผม เข้าสู่วันที่ 8 ยังเหลืออีก 8 วัน กับงานนี้ครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้ไม่ได้ออกไปเดินครับผมหนาวมาก เฮ้ย นะครับ ให้ดู บรรยากาศ แสง ตะวันกำลังจะโผล่ขึ้นฟ้าครับผม แดงอำลำ บรรยากาศที่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับผม นี่ครับ ที่นอน อุ้ยหนาว หนาวมาก รับชมอยู่จังหวัดไหน อำเภออะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าบรรยากาศที่ ท่านอยู่ กี่องศา ที่นี่ 17 องศาครับผม ถือว่าหนาว หนาว วันที่ 3 แล้วครับ ที่รู้สึกว่าอากาศมันเย็นมาก จน คัดจมูกแล้วครับผม <coughs> แสงแดดกำลังโผล่ครับ <coughs> วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนครับผมวันนี้อยู่ข้างล่างครับ <coughs> หนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม รับชมอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับผม <coughs> หนาวจนแหดคอ วันนี้ไม่ได้ออกนอกพื้นที่ครับ อยู่ในรัง <coughs> อยู่ในรังอยู่ในโกดังครับผมนี่ครับ แน่นหนา แน่นหนามาก <laughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม จะใกล้ปีใหม่แล้วครับผม ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วย <coughs> หาขุด เสื้อกันหนาวเก่าๆมาใส่ หนาวมากครับที่นี่ อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสายลุยสายเลาะ Official ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม ครบ 1,000 คนครับ ทำตามสัญญาอย่างแน่นอนครับผม ตอนนี้ก็ขยับกระดึบกระดึบเข้ามาเรื่อยแล้วครับผม ใกล้แล้วครับผม ขอแรงพี่น้อง <coughs> สักอีก 240 คนครับผม ครบ 1,000 คนทำตามสัญญาอย่างแน่นอนครับผม ไม่มีผิด สวัสดีครับ